ตบช้าง ตบม้า ตบยุง ตบกิ้งกือ รัวๆครับรัวๆดัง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 ๆโอ้โห พอครับพอครับ ดีมากเลยนะครับแสดงว่าเด็กๆทุกคนมีความตั้งใจนะครับที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้นะครับต้องเป็นเด็กดีนะเป็นเด็กดีของสังคมของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่พาลูกๆมาเที่ยวนะครับ มีใครมาคนเดียวไหมครับ มาคนเดียวก็ระวังนะระวังแล้วก็อย่าลืมดูแลทรัพย์สินตัวเองด้วยนะครับคนหมู่มากอาจจะลืมสิ่งของไว้ ถ้าพลัดหลงนะครับเด็กพลัดหลงให้มาที่หน้าเวทีนะครับพ่อแม่พลัดหลงกับเด็กก็มาแจ้งที่เวทีนะครับเจ้าที่ตำรวจจะได้ช่วยตามหาให้กับท่านนะครับเพราะว่าคนเยอะมีของด้วยอาจจะลืมโทรศัพท์ลืมกระเป๋าตังค์รองเท้านะครับ บางคนมี ทรัพย์สินส่วนตัวมาก็อย่าลืมนะพวกร่มพวกอะไรเงี้ยกันแดดนะครับก็ ฝากไว้ถ้าจะลุกไปไหนเข้าห้องน้ำก็ฝากเพื่อนไว้นะครับ ใกล้แล้วใกล้เวลานะ
ใกล้เวลา
ร้องเพลงชาติได้ไหมครับ ได้ครับเราต้องร้องเพลงชาติไทยดังทุกคนรักชาตินะครับ รักชาตินะครับรักทหารนะครับ รักตำรวจไหมครับ
ไม่
รักพ่อแม่ไหมครับ โอ้ไม่ชัดเจนนะเอางี้ผมบอกว่าถ้า ใครรักทหารและตำรวจให้ยกมือขึ้นทุกคนยกมือขวาขึ้นสูงครับ สูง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  ถ้าใครไม่ยกแสดงว่าไม่รักชาติ ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานก่อนนะครับ ผมพูดสิ่งไหนดีให้ยกมือขึ้นสูงครับสิ่งไหนไม่ดีไม่ต้องยกเข้าใจครับเอามือลง ใครรักคุณพ่อแม่ยกมือขึ้น เอาไปลงใครรักคุณครูอาจารย์ยกมือขึ้น เอาไปลงครับใครรักประเทศชาติยกมือขึ้น เอาไปลงใครรักทหารยกมือขึ้น เอาไปลงใครรักตำรวจยกมือขึ้น เอาไปลงบ้านใครรักพระยกมือขึ้น เอาละ เจ้าที่ตำรวจได้ถ่ายภาพไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะออกหมายจับภายหลังนะครับ เตรียมตัวเคารพชาตินะครับเอาหมดแถว ตรง สักครู่สักครู่ ตำรวจเอาธงลงนะ เจ้าที่ตำรวจกำลังจะเข้าแถวเคารพชาติเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้รถขวางอยู่นิดหน่อยไม่เป็นไร เจ้าที่ตำรวจไปชักธงชาติเลยครับเจ้าที่ตำรวจสองนายโบ๊ท เตรียมชักธงชาติด้วยเดี๋ยวจะร้องเพลงชาติ ทุกคนสัญญาว่าจะร่วมร้องเพลงชาติไทยดังๆนะครับดังไปถึงพี่น้องทหารที่อยู่ชายแดนดีไหมครับ1 นาทีครับทุกคนร่วมใจกันนะครับ ทหารเขาเสียสละทั้งชีวิตทั้งร่างกายนะครับบางคนไปรบชายแดนจากบ้านไปนะครับไม่กลับมาเลย นะครับคนที่อยู่ข้างหลังก็ได้แต่ทนทุกข์ทรมานนะครับเสียกำลังหลักของครอบครัวไปก็มีพวกเราอยู่ในที่ตั้งอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับก็ส่งกำลังใจให้กับพี่ๆตำรวจทหารนะครับอาสาต่างๆที่ชายแดนนะครับเพื่อรักษาอธิปไตยรักษาพื้นที่ของประเทศไทยให้อยู่ จนสู่ลูกหลานนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลา
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช
ร้องเพลงดังๆนะครับ
และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เชื่อว่าทุกคนร้องเพลงชาติไทยได้นะครับดังๆนะครับตะโกนออกมาอย่างสุดเสียงตะโกนออกมาจากใจของเรานะครับ
เวลา 8 นาฬิกา
เด็กไทยรวมด้วยเนื้อชาติไทย เป็นประชา รัฐ ไทยไทยทั้งปวง เรายังคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยที่ร่วมไม้ รักสมัคร คี ไทยนิรักสงบ แต่ที่รบไม่ขาดอิสระจะไม่ให้ใครคุกคี จะเลือกถูกอยากจะชาติ เรื่องประเทศไทยทวีไม่ใช่เดียว ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ แสดงว่าทุกคนเป็นคนไทย
ทุกคนเป็นคนไทยร้องเพลงชาติไทยได้
ใช่ร้องเพลงไทยชัดมาก
ครับผม เพื่อเป็น